สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ภูก็จะมาสอนนะคะ เเกี่ยวกับ การจัดทำรายงานค่าเสื่อมราคานะคะ ประจำปี หกห้า นะคะ เดี๋ยวมาสอนขั้นตอนนี้ไปก่อนนะคะสำหรับ หน่วยงานลูกนะคะที่ได้ปิดงบไปแล้วแหละนะคะก็พวกเราก็น่าจะทำได้เลยเนาะรายงานค่าเสื่อมราคานะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปลงไปดูคลิปการจัดทำเกี่ยวกับกระบวนการด้านพัสดุนะคะของปี หกห้า ตัวนี้รหัสสินทรัพย์นะคะพวกเราก็น่าจะเข้าใจเลยเนาะ ว่า ศูนย์ศูนย์ห้า ก็หมายถึงว่ารหัสประเภทอาคารนะคะ หกสาม ก็หมายถึงว่า ปีที่ซื้อหรือจ้างได้มาของพัสดุนั้นๆนะคะแล้วส่วน ตัวเลขด้านหลังก็คือหมายถึงว่า จำนวนสินทรัพย์นั้นๆนะคะรันมันไปนะคะ อืม ค่ะก็ช่วงนี้ก็คือวันที่ได้มาของสินทรัพย์ก็คือวันที่ตรวจรับพัสดุนะคะส่วนกรณีที่เรารับโอนสินทรัพย์นะคะก็ วันที่ได้มาก็คือวันที่เรารับโอนนะคะก็ช่วงนี้ก็คืออายุการใช้งานสินทรัพย์ตามที่เราได้ประกาศไปเอาไว้นะคะไฟล์นี้ก็เป็นไฟล์ของ กรมส่งเสริมนะคะ อืม นะคะตัวนี้ก็คือมูลค่าสินทรัพย์ยกมาหกสามก็คือตัวที่แม่โอนให้เรานะคะหากระหว่างปีเราไม่ได้มีการซื้อนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีมูลค่าทรัพย์สินยกไปปีหกสี่นะคะ ว่าจะเป็นกี่วันนะคะ ค่าเสื่อม สะสมยกมาเท่าไหร่นะคะก็คือตามที่แม่โอนให้เรามาแล้วก็ค่าเสื่อมราคาประจำปีช่วงนี้ที่เราไปเดบิตค่าเสื่อมราคา แล้วก็เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมประจำปีนะคะที่เราได้ปิดไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นค่าเสื่อมราคาสะสมยกไปของ พี โอ ซี นะคะแล้วก็จะได้ผลต่างก็คือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของสินทรัพย์นั้นๆนะคะก็คือ เราราคาทุนหักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมยกไปค่ะก็มูลค่าทรัพย์สินตัวนี้ จะลดลงไปเรื่อยแล้วในปีสุดท้ายจะเหลือแค่หนึ่งบาทนะคะ แต่หากทรัพย์สินไหนที่มีการชำรุดก่อนเราก็จำหน่ายก่อนเราก็ต้องคิดค่าเสื่อมนะคะจนถึงวันที่เราจำหน่ายนะคะ ทีนี้ก็ไม่ยากนะคะก็เมื่อเราทำปีหกห้านะคะก็ให้พวกเราบันทึกแฟ้มเป็นนะคะ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปเลยว่าเป็น ค่ะ ปีหกห้าค่ะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ก็เป็น สามสิบกันยาหกห้าค่ะ ก็เป็นปีหกห้าจำนวนวันนะคะปีหกห้าก็ สามร้อยหกสิบห้าวันเท่าเดิมเนาะค่ะ วันเริ่มต้นก็หกสี่ค่ะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยน ก็ไปเปลี่ยนปีงบประมาณนะคะ นะคะ เพราะที่จริงกรมก็ได้สอนแล้วเนาะก็เนี่ยค่ะพวกเราอย่าลืมดูตัวนี้ด้วยเนาะหมายเหตุนะคะที่กรมได้ทำเอาไว้นะคะ ทีนี้นะคะ ก็หลักการเดิมนะคะ สินทรัพย์นะคะ ยกไปนะคะของปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ นะคะยกยกไปก็เป็นยกยกมาของปีงบประมาณนี้นะคะ ก็ช่องนี้นะคะช่อง J นะคะก็ให้พวกเรา Copy ช่อง J นะคะคลิก Copy นะคะ แล้วก็มาวางแบบ หนึ่ง สอง สามนะคะก็คือตัวท่าเดิมนั่นแหละ นะคะ แล้วนะคะพวกเราก็มา Copy ช่อง P ค่ะช่องค่าเสื่อมราคาสะสมยกไปนะคะตัวนี้ ก็ Copy นะคะ มาวางแบบหนึ่ง สอง สามที่ค่าเสื่อมราคาสะสมยกมาหนึ่งตุลาหกสี่ค่ะอ่ะ ตัวนี้ อ่ะทีนี้เราก็ได้แล้วนะคะก็แค่นี้นะคะ สำหรับ การเริ่มต้นปีหกห้านะคะ แค่นี้เองนะคะแล้วเราก็ เราก็มาบันทึกรายการปกติถ้าเกิดว่าแม่นะคะไปซื้อหรือไปจ้างปรับปรุงอาคารเพิ่มเติมให้เรานะคะเราก็มาเพิ่มนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการทำระหว่างปีนะคะ อ่ามันไปสร้างอาคาร ปรับปรุงเพิ่มที่เป็นการเพิ่มมูลค่าสมมติว่าปรับปรุงค่ะ อาคารสปดเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ ก็ไปสร้างสมมติสร้างวันที่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง แปด ค่ะ รหัสนะคะถ้าเกิดว่า เราไปสร้างแล้วมาเป็นการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินนะคะตัวเดิม รหัสตัวนี้นะคะ มันจะเฮงหรือเปล่าของพี่นะคะ แฮงไปหรือเปล่า น่าจะแฮงไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้รหัส ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ก็ปีก็เปลี่ยนเป็นปี สมมติว่าถ้าเกิดว่ามันไปสร้าง เดือนธันวาหกสี่ ก็ตรงนี้ก็เป็นปีพศก็คือปีที่ได้มาก็คือหกสี่ อ่าลำดับที่ก็ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเราไปกำหนดเพิ่มนะคะ อ่ะวันที่ได้มานะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ เราไป มันยึดติดกัน ถ้าเรามองว่าเอ่อมันน่าจะ ชำรุดพังไปพร้อมกันแบบนี้มันเป็นส่วนยึดติดกันนะคะ ตัวนี้เราก็ไปลดอายุการใช้งานของมันค่ะ แล้วเราก็มากรอก ในช่อง อ่าปรับเพิ่มระหว่างปีนะคะ ตัวนี้ส่วนอย่างอื่นนะคะ ในปีหกห้าเราก็ไม่ต้องกรอก เพราะว่าเดี๋ยว โปรแกรมนะคะก็จะคำนวณให้เราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ การทำค่าเสื่อมราคาก็มีแค่นี้นะคะ <coughs> และถ้าเกิดว่า กรณีตัวนี้ก็คือกรณีที่เราไป ไปจำหน่ายสินทรัพย์โดยที่ยังไม่หมดอายุการใช้งานนะคะตัวนี้ <coughs> แล้วก็เราอย่าลืมก็ต้อง มาคิดด้วยมือดูก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทดสอบว่ามันมันถูกหรือเปล่านะคะ ที่คิดไว้ที่ที่กรมได้ทำมาให้เรานะคะ <coughs> นะคะ ก็คือหลักๆก็แค่นี้ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนเดิม คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ เราก็เปลี่ยน วันนะคะ พศตัวเนี้ยเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้สมมติจะเปลี่ยนเนาะ เราก็ copy จากคอลัมน์ J นะคะ copy แล้วก็มาวางแบบ หนึ่ง สอง สามนะคะ รับเพิ่มระหว่างปีเราลบไปซะนะคะ <coughs> แล้วก็ ค่าเสื่อมเราก็มาก๊อป คือเอาง่ายเลยเรามาทำแค่สองช่องก็คือช่อง J นะคะ แล้วก็ช่อง P นะคะ อ่ะเราก็มา copy ช่อง P ไปนะคะ วางแบบ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ มาวางที่คอลัมน์ L นะคะ อ่ะ วางวางแบบ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ก็เสร็จนะคะ การเริ่มต้นการจะทำแรงค่าเสื่อมปีหกห้านะคะ เนาะ ก็ไม่ยากคลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนการ บันทึกด้านพัสดุและว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะเผื่อพวกเรา ยังงงๆกันอยู่นะคะ